ตำรวจภูธรภาค 4 นะครับพร้อมเพิ่มความถี่สายตรวจแล้วก็ติดตู้แดงโรงเรียนในพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่หลังมีมติเลิกครูนอนเวรมั่นใจนะครับว่าหลายฝ่ายเนี่ยร่วมหาทางออกร่วมกันได้อย่างลงตัวครับ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 จังหวัด KHONKAEN พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นะครับในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาค 4 เปิดเผยว่าขณะนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้สั่งการให้สถานีตำรวจในพื้นที่ 12 จังหวัดภาคอีสานตอนบนเพิ่มความถี่ในการเข้าตรวจและรักษาความปลอดภัยให้กับโรงเรียนทุกแห่งภายหลังจากมีมติคณะรัฐมนตรียกเลิกครูนอนเวรและรักษาการเดิมจากที่มีอยู่ ซึ่งขณะนี้พบว่าบางแห่งนะครับมีการว่าจ้างรปภ.จ้างหน่วยงานที่รับผิดชอบงาน ในงานด้านรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะจากองค์การ ทหารผ่านศึกครับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แต่ยังคงมีอีกหลายโรงเรียนนะครับที่ต้องร่วมกันกับชุมชนในการจัดอปพร.เข้าเวรยามติดตั้งกล้องวงจรปิดปิดกั้นพื้นที่เสี่ยงแต่ถึงอย่างไรนะครับตำรวจทุกโรงพักเองเนี่ยก็พร้อมที่จะร่วมปฏิบัติงานกับทางโรงเรียนชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆอย่างเต็มที่ แต่ด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่นะครับและการออกตรวจในแต่ละพื้นที่บางจุดเนี่ยเป็นจุดห่างไกลจึงยังคงเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานอยู่เช่นกัน เราไปฟังเสียงท่านพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีกันครับ
ในกรณีที่มติครม.ให้มีการยกเลิกครูเวรรักษาการไปเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2567 นั้นเนี่ยก็ต้องขอกราบเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้องปรับตัวร่วมกันทั้งกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับรวมถึงกระทรวงมหาดไทยซึ่งเขามี โรงเรียนในสังกัดของท้องถิ่นอยู่บางส่วน นะครับเพื่อให้เกิดความตกลงที่ชัดเจนขึ้นในประเด็นที่1ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าโดยลำพังแล้วหน่วยราชการเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบภายในในการดูแลพื้นที่ความรับผิดชอบของตนเองซึ่งในเชิงการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยเราเรียกว่าพื้นที่ปฐมภูมิพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีมาตรการในการดูแลกันเองยกตัวอย่างเช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับการทำสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทำแวดล้อมให้เหมาะสมขึ้นให้สะอาดขึ้นให้มีไฟส่องสว่างไอ้นี่ผมถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับส่วนต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการใส่บุคลากรเนี่ยที่ไปทำหน้าที่ในการเข้าเวรยามก็ต้องขอกราบเรียนว่าตอนนี้ตำรวจเราเนี่ยไม่ได้ไปทำหน้าที่แทนครู นะครับในประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับแต่นะครับก็จะเฝ้าระวังมากขึ้นนะครับด้วยการประสานงานนะครับด้วยการติดตู้แดงสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราทำให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วในทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะกระทรวงศึกษาธิการหรือโรงเรียนนะครับสถานศึกษานะครับก็ต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนบุคลากรที่อยู่ในสถานศึกษารับทราบว่าตำรวจเรามีความพร้อมในการดำเนินงานในการประสานความร่วมมืออย่างไรก็ตามในช่วงที่ ยังมีข้อตกลงใจที่ระหว่างกระทรวงศึกษากับตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังไม่
รองผู้บัญชาการภาค 4 ก็ได้กล่าวต่ออีกว่า ด้วยอัตรางานที่รับผิดชอบแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่นั้นนะคะ สามารถที่จะตั้งข้อสังเกตได้ว่าบางอย่างไม่สัมพันธ์กันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการได้รับการจัดสรรน้ำมันให้กับสถานีตำรวจแต่ละแห่งนั้นน้อยมากค่ะ ไม่สอดคล้องกับภาระงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการออกตรวจพื้นที่ที่กำลังเจ้าหน้าที่ทุกผลัดเนี่ยค่ะจะต้องบริหารจัดการเวลา แล้วก็ออกตรวจให้ครบตามจุดที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สถานที่ราชการ หมู่บ้าน ชุมชน สวนสาธารณะ สถานีรถไฟนะคะ รวมถึงท่าอากาศยานเนี่ยค่ะ รวมไปถึงจุดเสี่ยงหรือว่าจุด safe zone ต่างๆเนี่ยค่ะ ขณะที่พื้นที่นั้นแต่ละจุดเนี่ยอยู่ห่างไกลกันมาก อย่างไรก็ดีค่ะ ด้วยหน้าที่ของตำรวจทุกคนนะคะ ก็จะปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะ เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัย แล้วก็สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ด้วยค่ะ